สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับผม บุญนำโชคก็ได้มาตามตัวเลขต่องวดนะครับอของบ่าวเซียงนะครับว่างวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกห้านะครับบ่าวเซียงสิได้ตัวเลขตัวใดมาฝากมาตอนพี่น้อง เอฟ ซี นะครับจังใดก็ฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์นะครับกดแชร์ออกไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับผมอ่ะไม่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับอันนี้ก็คือหลักฐานของงวดที่ผ่านมานะครับผมอันนี้ก็คือหลักฐานของงวดที่ผ่านมาซึ่งแผ่นนี้นะครับผมซึ่งแผ่นนี้บ่าวเซียงปล่อยมาก่อนนะครับบ่าวเซียงปล่อยมาก่อนก็คือตัวเลขที่ให้มากก็ตามนี่เลยครับอ่ามาเข้าวิ่งสามนะครับมาเข้าวิ่งสามเลขล่างเนี่ยอ่ามันมาแปดสามนะครับบ่าวเซียงให้แปดหนึ่งก็คือสองโตมาโตครับสองโตมาโตนะครับไปเข้าวิ่งสามบนนะครับสำหรับใบแรกที่ให้มานะครับมาเบิงใบที่สองที่บุญนำโชคมาตามช่วงโค้งสุดท้ายอ่าบ่าวเซียงก็มาคำนวณเลขนี่ละมาคำนวณเลขกับปล่อยตัวเลขออกมาก็คือแปดสองเจ็ดนะครับแปดสองเจ็ดแล้วล่างก็คือสามห้านะครับก็สังเกตได้ว่าเลขล่างเนี่ยเลขล่างเนี่ยสองเทือที่ปล่อยออกมานะครับเป็นสองโตมาโตนะครับสองตัวมาตัวนะครับเลขล่างที่ปล่อยออกมาทั้งสองเทียเนี่ยบัดนี้ก็สิถามบ่าวเซียงตัวบัดนี้ได้เลขไปงวดนี้
มันบางนึงเดียวออกก็ว่า
งวดวันหนึ่งออกแล้วออกอันนี้แปดสามออกแปดสามกับเอียงก่อนล่ะเดี๋ยวเด้อนึกก่อนกับสามสองอ่าออกแปดสามกับสามสองแล้วเป็นยังไงแนวทางงวดวันที่สิบหกเนี่ยบ่าวเซียงคิดว่าจังได
ที่เปลี่ยนให้ตัวใหม่
โอ้สิเป็นเลขตัวไหม
ครับ
เอาคือจังไดสิคำนวณให้เบิ่งบ่
ครับ
โอ้เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องดีๆก่อนเด้อไปใส่มานี่ไปใส่มา
นอนวัน
นอนเว้น
ครับ
เป็นยังค่อยได้นอนเว้นให้ถามเนี่ย
มันจะฝนตกโพดอากาศเย็นก็เลยเป็นหวัด
โอ้อากาศเย็นเลยเป็นหวัดโอ้มีมียาแก้หวัดกินไปล่ะ
มีแล้ว
โอ้มีแล้วคันยังบ่มีเดี๋ยวจัดการให้พกหยังมาแน่น่ะนะเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งดูในข้อน่ะ
มีแต่หยก
ยกว่าสั้นใส่ยกน่ะหืบุ้ยบ่แม่นยกจากเมืองจีนพุ่นบ่นี่แหวนนี่หยังนี่แหวนหยังนี่อุ
แหวนทอ้ง
ยเพชรนิลจินดาพร้อมกับ เอฟ ซี พุ่นน่ะ นั่นปูสี่ศูนย์ก็ยังอยู่อยู่ พกบ้างคือเก่าปูสี่ศูนย์ ไปไสกับมาไสกับพกปูสี่ศูนย์นะครับปลอดภัยแล้วก็วิ่นหัวดีพร้อม อืมปูสี่ศูนย์ งวดที่จะถึงวันที่สิบหกนี่มั่นใจปะ
มั่นใจ
บาทนี้นะเสียให้บ่าวเซียงนะ ปล่อยเทียเดียวเพราะมันเค็งกว่า พอมาตองวดบ่าวเซียงมาปล่อยไอ้โค้งสุดท้ายนะ มันมันบ่มันบ่เข่าซ้ำอันนี้ไหม มันบ่เข่าซ้ำไอ้ ปล่อยเทียแรก ที่สังเกตมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังใดดีเฮ้ยสิปล่อยคือเก่า เฮ้ยเฮ้ยโค้งสุดท้ายก็ยังให้มาตามคือเก่าบ่
เอา หัวตัวเก่าก็ได้
หืม เอาเอาเอาคำนวณเอาปากกาใด เอาปากกาใด
กาแดง
เอาปากกาแดงเอา เอาบัดนี้คำนวณให้ เอฟ ซี เบิ่ง สดสดโลด หาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับ เอฟ ซี ครับ อืม เริ่มเฮ็ดคือฮานอีกแล้วฮ่าว่าซั่น เอาเข่งๆเด้องวดนี้เด้อ
อืม อืม อืม
เบิ่งไปเรื่อยๆครับ เอฟ ซี ครับ อืมกำลังสิให้เลขวิ่งครับ เอฟ ซี อืมบัดนี้แล้วแล้วบ่
ครับ
โอ้เอาเดี๋ยวเขียนงวดให้ เอฟ ซี นำนี่คืองวดสิบหกกยหกห้าเอาบัดนี้สิสรุปให้ เอฟ ซี ฟังเนาะสรุปให้ เอฟ ซี ฟังเนาะว่าบ่าวเซียงนี่ให้ตัวเลขอะไรมาไหนเนาะยิ้มหวานๆให้ เอฟ ซี เบิ่งนะยิ้มหวานๆเนาะ <laughs> เอา เอฟ ซี ครับเดี๋ยวบุญนำโชคสิพามาสรุปอ่าเลขของบ่าวเซียงครับ นี่แหละครับผมก็คือตัวเลขของบ่าวเซียงนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกห้า นะครับผม บ่าวเซียงก็เขียนตัวเลข อ่า สามตัวครับ ตัวเลขสามตัวมาจากหางนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า เขียนมาหาหางนะครับ เขียนมาหาหาง แล้วตัดออกมาสองหางครับ ตัดออกมาสองหางเป็นบนก็คือ แปด หนึ่งเจ็ดนะครับแปดหนึ่งเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดหนึ่งนะครับสองเจ็ดหนึ่ง วิ่งไปที่หนึ่งนะครับ วิ่งไปที่หนึ่งนะครับ ส่วนเลขล่างนะครับ นี่ส่วนเลขล่าง บ่าวเซียง เขียนว่าล่างว่าสั่น แปดหกแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ เอฟ ซี แปดหกแล้วก็ห้าเจ็ด อ่าไอ้ส่วนเลขหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดนี่คืออหย่างบุนี่ เอ้ามานี่เบิ้งชัดๆ อันนี้คือลางนะครับผม ลางบ่าวเซียงไห่มากก็คือ หกแปดแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ ส่วนเลขบนนะครับ เลขบนบ่าวเซียงไห่ก็คือ แปดหนึ่งเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดหนึ่งนะครับ วิ่งไปที่หนึ่งนะครับ ผู้ใดมักเมื่อยมักแลน เอานี่แหละครับ นี่ เอฟ ซี มักบ่มักจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม บุญนำโชคก็หายเป็นแนวทางนะครับผม ก็บ่ได้หมายความว่า เลขบ่าวเซียงจะถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า เอาบาดนี้ เอาบ่าวเซียง อวยพร เอฟ ซี นะบาดนี้อวยพร เอฟ ซี นะ
เอ้ เลข มันแม่น <coughs> เอ้ หยังล่ะ ให้รายการของ เอฟ ซี มีแต่ แฟนคลับหลายหลาย
อ่า แล้วแล้วบ่นี่ แล้วแล้วบ่
แล้วแล้ว
เอา <laughs> เอาเอาเอาขอบคุณบ่าวเซียงครับ ขอบคุณครับ อ่าขอบคุณครับ